เดินทำค่ะ ณฐาพัฒน์ อัตภพรวรรักษ์นะคะ
จังหวัดฉะเชิงเทราใช่ไหมฮะ
จังหวัดฉะเชิงเทราใช่ค่ะ
ครับ
และสถานที่นี้ก็เป็น ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น หน่วยเขตเลือกตั้งนะคะด้านซ้ายมือนะคะ ก็จากความเหน็ดเหนื่อยที่ทำมาทั้งหมดค่ะ ก็เพื่อวันนี้นะคะ วันที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ที่จะมีการเลือกตั้งสสนะคะ แต่พรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ เป็นวันที่ ขออ่านหน่อยนะคะ สถานที่ลงคะแนนเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งนะคะ ของจังหวัดฉะเชิงเทราเรานะคะ ทางด้านซ้ายมือ ของดิฉันเนี่ยนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็จะมีการเลือกตั้ง ก็เพิ่งกลับมาจาก ติดป้ายตาม เสาไฟฟ้าแล้วก็แจกเอกสารนิดหน่อยนะคะ ในเมืองฉะเชิงเทราวันนี้ก็ไปที่สถานีขนส่งมาค่ะ แล้วก็ถนนศรีโสธรตัดใหม่ แล้วก็ถนนมหาจักรพรรดิ ช่วงเล็กๆช่วงหนึ่งแค่นั้นเองไปติดมานะคะ พอดีเอกสารเราหมดก็เลยกลับนะคะ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนกับตีหนึ่งละ นะคะ ก็ได้มาทำงานตรงนี้ ก็เหน็ดเหนื่อยเพื่อวันที่สามเนี่ยค่ะ ก็จะได้รู้ผลกันแล้วว่า พลัง voTe no ของจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย ในขณะที่พวกเราเนี่ยพลังผีเสื้อตัวเล็กๆที่ออกมากระพือปีกเนี่ยนะคะ จะมีอิทธิพล ต่อคะแนน
ขยับปีกหรือก็กระพือปีกครับเนี่ย
เออกระพือปีก กระพือปีกค่ะ
กระพือหรือขยับฮะ
ขยับค่ะ ของเราคาดขยับแล้วล่ะ ขยับแล้วก็เริ่มกระพือแล้ว
<laughs>
ก็เชิญชวนกันมาเยอะๆนะคะ มาร่วมลงคะแนน ให้กับ voTe no ไม่ประสงค์ เลือกใครนะคะ ในวันที่สามกรกฎาคมสำหรับพรุ่งนี้ก็คงจะมีคนมาลงเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดูจากสถานที่แล้วก็ใหญ่ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ จัดในวันพรุ่งนี้
อืมลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าก่อนนะครับ
ค่ะ
การทำงานมีอุปสรรคไหมฮะกับการติดป้ายหรือว่าการทำป้ายเนี่ยฮะ
อุปสรรค
มีปัญหาไหม
แทบจะไม่มีเลยนะคะได้รับความร่วมมือจากกลุ่มพี่ๆพันธมิตรของจังหวัดฉะเชิงเทรา
อืม กลุ่มนี้มีกี่คนเนี่ยฮะ
กลุ่มละคะ
ประมาณ
แหมกลุ่มนี้ก็จริงๆแล้วการรวมกลุ่มของคนเนี่ยสองคนขึ้นไปก็ถือว่าเป็นกลุ่มแล้วนะคะ แต่กลุ่มเรามีตั้งห้าคนนะคะ
อืม
ทั้งจังหวัด ที่มาช่วยกันมีห้าคนนะคะ
ในตัวเมืองฉะเชิงเทรา
ก็ได้อ่าก็ได้จาก ที่กองทัพธรรมมาอีกหนึ่งคนก็มาช่วยกัน กับพี่ๆพันธมิตรที่นี่มารวมกันนะคะมีทั้งหมดห้าคน
ครับ สุดท้ายมีอะไรฝากถึงชาว Facebook ไหมสั้นๆนะครับที่ดูอยู่
กระแสตอบรับเริ่มดีแล้วค่ะ รู้สึกมีกำลังใจแล้ว ตอนแรกก็ไม่ค่อยมีกำลังใจ ชาว Facebook จริงๆแล้วนะคะ ก็หน้าเดิมๆ เข้าใจอยู่ แต่ก็อยากจะกระจาย เอ่อ เสียง voTe no ให้มากขึ้นมากที่สุดนะคะ เพื่อนๆชาว Facebook ที่ เป็นพวกเดียวกับเรานะคะ ขอใช้คำนี้แล้วกันนะคะ ถ้าอยากให้กระจายไปมากก็เหลืออีกประมาณ ห้าอาทิตย์เดียว อีกอาทิตย์เดียวเองนะคะ ถ้าพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ละประมาณตีหนึ่ง ก็อีกอาทิตย์เดียวเท่านั้นเองที่เราจะช่วยกันตรงนี้ ยังไม่ช้า ยังไม่สายเกินไปนะคะ ก็อยากให้ช่วยกันออกมา ออกมากันเยอะๆเลย
เป็นกำลังใจให้กับชาวฉะเชิงเทราและก็ทุกๆคนเลยนะครับที่ทำงานรณรงค์ voTe no นะครับขอให้ผีเสื้อทุกตัวนะครับทุกๆตัวเลยทุกๆท่านนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับสู้ๆครับเจริญธรรมครับขอบคุณมากๆ
อยากรู้ไหม ว่ารักเธอเท่าใด รักจนหมด ลมหายใจ ได้เพียงเท่านั้น แต่ถ้าเธอ จะไม่รักคนอย่างฉัน ก็ไม่สำคัญ ยังไงฉันก็รักเธอ